โอ้จอดดูควายอาบน้ำก่อนดูสิ แป๊ด เป็นไงเย็นสบายป่ะ ดูดูควายอาบน้ำค่ะทุกคน เอ้ย ม่วนหลายดีใจหลายบ่ อาบน้ำเบิ้งเด้อ เอ้ยเอ้ย น้องควายเป็นไงบ้าง <laughs> เอ้ยจำแจมจำแจมถ้าเป็นสมัยก่อนนะก็จะเราก็จะขี่หลังแล้วเขาก็จะอาบน้ำแบบนี้นะคะ ก็ประจำเลยนะคะ ไปไหนม่วนบ่ ปุ่นน่ะลอยน้ำมันล่องๆอยู่ เอ้า อ้าวมีความสุขเหลือเกิน มองหน้าเขายังไม่ต้องมองเขาดอก ให้เจ้าลอยอ่องลอง ปุ่นน่ะตัวนั้นเฮ็ดเฮ็ดจมน้ำก็เป็นปุ่นน่ะ มุดไปเลยนะคะตัวนั้นน่ะมึงตีล่ะ เอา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 นั่นน่ะตัวนั้นน่ะเฮ้ย เอาเอา คือโพเลยอ่ะโพแล้วอ่ะโพเรียบร้อยแล้ว เออเนาะม้วนไหลอ่ะเนี่ยเขากลับแล้วนะคะนี่ นี่เขากลับไปหาเจ้าของเจ้าของอยู่นั่งอยู่ตรงโน้นนะคะเจ้าของ ปึ๊บ ม้วนไหลโอ้ยเนาะเป็นแถวอยู่ ความสุขบ้านๆนะคะ อ่ะตัวนั้นคือพ่ไป เมืองตัวนี้มักมุดน้ำขนาดเลย โอ้ตัวนี้มุดน้ำแบบนานมากเลยตัวนี้ค่ะ โอ้โห เล่นน้ำสบายใจเชื่อมเลย กลับแล้วบ่ ทางก็บ่ปากนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้ก็ออกไปท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่คุณแม่วารณี ท่านส่งเสื้อผ้ามาให้นะคะตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะคะคือว่าไม่ได้ซักเลยนะทุกคน ดูนะคะ นี่ค่ะคุณแม่คะสวยไหมคะ <laughs> ก็คือไม่ได้ซักเลยนะใส่ไปถ่ายคลิปนะคะ ก็ ไม่รู้ไปจะไปถ่ายอะไรค่ะวันนี้ดีใจและตื่นเต้นมากนะคะที่คุณแม่ให้อ่ะก็คือใส่ ใส่แบบว่าอยากใส่อะค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ อาจจะถ่ายคลิปไม่มีสาระเท่าไหร่นะตอนนี้นะนะคะ วันนี้ตื่นก็สายนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี่งานเยอะแล้วก็ต้องขับรถตลอดตลอดไปด้วยนะคะก็เลย ขับขับรถใหญ่ด้วยมาค่ะเมื่อคืนกลับมาค่ำนะคะ วันนี้ก็เลย ไม่ทันอะไรเลยนะคะ พระเพื่อก็ไม่ได้เข้าเลยนะคะ ว่าจะไป ทำบุญก็ไม่ได้ไปนะคะทุกคนเออ สวยมากเลยค่ะคุณแม่คะ เอ๊ะตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนเนาะเราจะจอดโชว์เสื้อผ้าคุณแม่ ตรงอ่างนี้ดีไหมเฮ้ยตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงที่มันเรียบๆนะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เย้ อยากโชว์อ่ะอยากให้คุณแม่เห็นชัดๆนะใส่แล้วสวยมากนะคะ โอ้มีแบบนี้ด้วยเราดูบรรยากาศนะคะทุกคน แต่สู้บรรยากาศเราไม่ได้ เราอยากโชว์ชุดสวยๆจากคุณแม่วารุณีนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ใส่เรียบร้อยสวยไหมคะเข้าชุดมากเลยนะคะ ตอนนี้แดดร้อนโอ้ย <laughs> แดดร้อนไม่หวั่นนะคะ ฝั่งโน้นดูฝั่งโน้นสิคะ แดดไม่รู้ไปทางไหนบ้างนะคะ สวย ธรรมชาติบ้านๆนะคะ นี่ โอ้รถมาค่ะทุกคนเขาจะว่าข่อยผีบ้าด้วยบัดนี้เฮ็ดหยังน้อไม่ใหญ่นางว่าซั่น ถ่ายคลิปค่ะ <laughs> บางทีก็ เราก็จะไร้สาระบ้างใช่ไหมคะ สาระมากก็ปวดหัวนะคะบางทีนะคะ นี่เลย เขาว่าเฮ็ดหยังน้อ ฮัลโหล อยากให้คุณแม่เห็นนะคะอยากให้อ่าคุณแม่วารุณีนะคะ เห็นนะคะว่าเรา ดีใจมากๆเลยค่ะ จากจากใจจริงเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ท่านเมตตาเราเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เมตตามาดามเมืองโพนะคะ บางทีแม่ มาดามเมืองโพอาจจะ เอ่อช้าบ้างนะคะ ไวบ้างในการทำคลิปนะคะ ก็ขออภัยได้หลาย โอ้โหโอ้โหข้ามน้ำส่งข่อยเปียกแล้วเบ้อย่านส่งเปียกต้องจอนขา เยอะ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  คลิปนี้ก็ไร้สาระนิดนึงนะคะคุณอามาบักใหญ่ปุ่น <laughs> มาพูดยังงามเลย คลิปนี้มาดามโมโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ ไม่ใช่หลาย เมื่อวานนี้เขาเก็บมันเยอะนะเมื่อวานแถวนี้นะคะ พอดีไปทำบุญแล้วก็เห็นเขา เก็บมันกันเยอะเลยเดียว อ๋อตรงนั้นอันอาจจะเก็บมันอีกก็ได้นะคะ เนี่ย